มาครับอยู่กับผม MSK กับเกม Pokemon TCG Pocket นะครับ วันนี้มาพูดคุยกับเรื่องของ Meta Pokemon TCG Pocket กัน หลังจากเกมเปิดอย่างไม่เป็นทางการที่ประเทศ New Zealand มาประมาณ 1 อาทิตย์ Meta นี้นะครับไม่ได้มาจากความคิดเห็นของผมคนเดียวนะ ผมดูจาก Content Creator ต่างประเทศ แล้วก็ Community นะครับชาวต่างชาติ รวมทั้งประสบการณ์การเล่นของผมเองที่ผมสามารถที่จะพอตัดสินได้ว่าเอ้ย deck ไหนเนี่ยมันเก่งหรืออ่อนนะ เพราะว่าเล่นเกมเนี้ยก็นั่งกดมา น่าจะเกินประมาณ 500 เกมได้ละ มาเริ่มจาก deck ที่อ่อนที่สุดก่อนแล้วกัน deck ไหนที่มันอ่อนกว่านี้ผมจะไม่พูดถึงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะขึ้นให้ท้ายคลิปแล้วกันว่ามันจะมี deck ไหนบ้างนะครับที่หลุดสปอตไลท์คราวนี้ไป เริ่มจาก deck tier 3 deck แรกครับ จะเป็น deck อลากาซามนะอลากาซามเนี่ยเป็นโปเกมอนธาตุพลังจิตนะครับที่เป็นร่าง 3 นั่นแปลว่าคุณต้อง EVO ถึง 2 ครั้งกว่าจะมาที่ร่างนี้ทำให้ความเก่งของมันเนี่ยอาจจะถูกลดทอนลงไปเพราะว่าใช้เงื่อนไขค่อนข้างเยอะนะครับ แต่การโจมตีของมันถือว่าโหดที่สุดละในบรรดาโปเกมอนร่าง 3 ที่ไม่ได้เป็นโปเกมอน EX นะ เพราะว่ามันใช้ 3G ครับ 3G Base Damage 60 แต่จะเพิ่ม 30 ตามจำนวน Energy ที่อยู่กับฝ่ายตรงข้าม นั่นแปลว่าถ้า Energy ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมี 1 เม็ด ไอ้ท่าเนี่ย Psychic เนี่ยจะเป็น 90 ถ้าเขามี Energy 2 เม็ดท่านี้จะกลายเป็น 120 เราสามารถเอาตัวอลากาซามเนี่ยครับฆ่าตัวของมิวทูได้เลยปกติมิวทูมันจะมีประมาณ 3 ถึงประมาณ 4G ใช่ไหมอลากาซามเนี่ยสามารถที่จะ one hit kill มิวทูได้ หรือแม้แต่ลิซาดอนนะครับบางทีก็สามารถโดนตัวนี้ตีตายได้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าไม่บริหาร Energy ให้ดี คือเป็นตัวที่ดุดันโคตรโหดนะครับ แล้ว Engine ของ deck เนี่ยพยายามที่จะใส่มอนที่เลือดเยอะๆไปนะครับ อย่างไอตัวแคงกาชานนะ ตัวนี้เป็นมอนไม่มีสีที่น่าจะเก่งที่สุดแล้วใน meta game ตอนนี้นะ เพราะว่าเลือดเริ่มต้นเนี่ย101นะครับ แล้วก็สามารถทำ damage ได้ 30 ถึง 60 หรือว่า 0 แล้วแต่คนจะโชคดีแค่ไหนนะครับ อีกใบหนึ่งที่ใส่มานะครับ นั่นก็คือตัวของเนียสนะ เพื่อที่จะเอามาเร่งจั่ว และที่เหลือก็เป็นการ์ดเทรนเนอร์ทั่วไปเลยสำหรับ deck นี้นะครับ ความเก่งอยู่ที่ tier 3ครับ deck ถัดมานะครับคือ deck Blastoise EX deck เนี้ยต้องบอกว่าตอนแรกผมไม่เชื่อเว้ยว่ามันเก่ง จนผมได้นั่งเล่นเอง วันนี้แหละ วันที่ผมนั่งอัดคลิป meta เนี่ยแหละ ผมไปนั่งเล่นพิสูจน์ดูว่าเฮ้ย deck เนี่ยมันเก่งพอที่จะเอามาลงใน tier list ของผมหรือเปล่าก็ปรากฏว่าค่อนข้างเก่งนะครับ พระเอกหลักคือ Blastoise EX ความสามารถนะครับ มีท่าตีที่ใช้ 2G 40 damage กับท่าตีที่ใช้ 3G 100 damage แต่ว่าสามารถกลายเป็น 160 damage ได้ ถ้าเกิดว่าเรามี Energy ธาตุน้ำเพิ่มอีก 2G นะครับ ก็คือใช้ 5G ในการตี 160 ไม่ว่าจะเป็นลิซาดอนหรือว่ามิวทูนะครับที่เป็นการฮิตติด meta ก็โดนบัสทอย EX เนี่ย one hit kill ได้หมดเลย แล้วยิ่งด้วยความที่ว่ามันเป็นธาตุน้ำนะครับทำให้เราเล่นประสานกับอาติคุโนโปเกมอน EX ที่เก่งมากๆของธาตุน้ำอีกหนึ่งตัวนะ แล้วบวกกับการ์ดอย่าง Misty นะครับที่จะทำให้สามารถเพิ่ม Energy ธาตุน้ำได้อย่างไม่จำกัดขึ้นอยู่กับโชคชะตาของคุณทำให้ deck นี้นะครับทะยานขึ้นมาอยู่ tier 3 ใน list ของผมได้ ถัดมานะครับเป็น deck ของ Venusaur EX นะครับ deck นี้เนี่ยก็จะเป็นพระเอกหลักอย่าง Venusaur นะ มีท่าตี 3G 60 แล้วก็มีท่าตี 4G นะครับ Giant Boom 100 damage ความสามารถพิเศษของท่านี้คือ เวลาที่เราตีปุ๊บ heal เพิ่มอีก 30 นะครับทำให้ Venusaur เนี่ยถือว่าเป็นโปเกมอนที่ อึดถึกทนที่สุดในเกมแล้วกันไม่สามารถโดนตีตายได้จากโปเกมอนหลาย ๆ ตัว คือไม่มีแทบจะไม่มีทางโดน one hit kill นะครับ ยกเว้นเจอกับลิซาดอนที่ธาตุโจมตี 200 ไอตัวนั้นอาจจะไม่ต้องพูดถึงเพราะมันแรงจริง ทำให้ deck นี้นะครับก็ก้าวขึ้นมาสู่ tier 3 ได้ ด้วยความที่ว่า deck ใบไม้นะครับมีโปเกมอนอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจอย่างเคตาปี้นะครับที่เป็นมอนหนอนชาเขียวตัวเนี้ยสามารถใช้ 1G นะครับเพื่อที่จะสามารถ search เอาเพื่อนขึ้นมือได้ มันสามารถ search มอนใบไม้ได้ทั้งร่าง 2 ร่าง 3 เลยนะครับทำให้การหาเวเนซอร์ของเราเนี่ยเป็นไปได้อย่างไวมาก เราสามารถ EVO ได้ง่ายกว่า deck อื่น ง่ายกว่า deck มิวทูที่จะ EVO กาดาวอหรือง่ายกว่า deck อาราคาซามที่เพิ่งพูดไปข้างต้นนะครับ และที่โดดเด่นอีกใบนึงนะครับ อย่างการ์ดเทรนเนอร์เอริกะนะครับ ใบนี้เป็นการ์ด heal พิเศษสำหรับธาตุใบไม้เลย คือ heal 50 คือ heal 50 เนี่ย เปลี่ยนเกมได้เยอะเลยนะครับ บางทีจากจะตายไม่ตายเนี่ย heal 50 จากเอริกะ heal 20 จาก potion ถ้าตีเรา heal อีก 30 เวเนซอร์มันก็เลยเป็นตัวที่อึดมากๆ ถ้าเกิดว่าปล่อยยื้อเนี่ยแทบจะสู้ deck นี้ของเราไม่ได้เลย deck นี้ก็เลยเก่งอยู่ที่ tier 3ครับ ถัดมานะครับเป็น deck tier 3อีก deck หนึ่งนั่นก็คือ deck ของ Dragonite นะหรือว่าไคริวนะครับ เป็น deck ไคริวไคลับที่ผมเพิ่งลงคลิปไปนั่นแหละ deck นี้นะครับการปิดเกมของมันเนี่ยคือใช้ความสามารถของไคริวครับถ้า Drago Meteor ที่ต้องใช้ถึง 4G มีจี้น้ำจี้สายฟ้าแล้วก็อีก 2G เป็นอะไรก็ได้ ทำ damage ถึง 200 damage แต่จะเป็นกระจาย 50 แบบ 4 ครั้งทำให้การตีของมันเนี่ยสุ่มดวงหน่อยแต่อย่างที่ผมบอกไปว่า ถ้าเราใช้ 2 ครั้งเนี่ยแทบจะการันตีชนะเกมนะครับสำหรับตัวของ Dragonite ตัวนี้ แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นร่าง 3 เนี่ยการ์ดใบอื่นที่ต้องใส่มาก็จะเป็นการ์ดที่จะสามารถชะลอเกมได้อย่างตัวของฮิปโนนะครับที่พัฒนามาจาก Drowzee มีความสามารถในการใส่หลับให้อีกฝั่งได้นะครับ โดยการโยนเหรียญหัวก้อยถ้าโชคดีก็ทำให้อีกฝ่ายหลับได้ อีกใบที่เป็นสายหลับเหมือนกันก็คือตัวของ Frosmoth นะครับ ใบนี้ 2 จี้ตีติดหลับทันที เราเล่นกับ Misty ที่ใส่เข้ามาใน deck นี้ได้อย่าง perfect ทำให้ deck นี้นะครับชะลอเกมแล้วปั้นไคริวจนสำเร็จ พอปั้นสำเร็จเอาไคริวนะครับขึ้นมาตี แล้วก็ปิดเกมไปได้อย่างสวยงาม ความเก่งอยู่ที่ tier 3ครับ ถัดมาครับ deck นี้พิเศษมากเลย deck นี้เนี่ยเป็น deck ที่สามารถเก่งได้แบบที่สุดในเกม หรือว่าสามารถอ่อนได้แบบที่สุดในเกมเหมือนกัน นั่นก็คือ deck ของ Marowak EX ใบนี้ความสามารถพิเศษคือเมื่อเราตีนะครับใช้ 2 จี้โยนเหรียญ2ครั้ง ถ้าออกหัวครั้งหนึ่งจะบวก damage ไป 80 ถ้าออกหัว 2 ครั้งจะบวก damage ไป 160 แต่ถ้าไม่ออกหัวเลย damage 0ครับ เพราะฉะนั้นนะครับใครที่เป็นสายเชื่อในความดวงดีของตัวเองเป็นสายมูเหมาะกับ deck นี้มาก เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณดวงดีมากจริง 2 หัวเมื่อไหร่คุณ one hit kill ได้แทบจะทุกตัวในเกมนะครับ มอนรองตัวถัดมานะครับ นั่นก็คือไอตัวเจ้าดิกเลตกับดรักติโอนะดักริโอเนี่ยเป็นร่าง2ของดิกเลตพัฒนามาเพื่อที่จะใช้ความสามารถพิเศษในการตีปุ๊บ เราจะได้ทอยหัวก้อยนะครับ ถ้าทอยออกหัวขึ้นมาไอตัวเนี้ยมันจะเป็นอมตะนะครับ ไม่ได้รับ damage เลยใน turn หน้าทำให้ไอมอนตัวเนี้ยมันอาจจะเป็นมอนที่เก่งที่สุดก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณทอยได้หัวทุก turn ทุก turn มันจะไม่มีใครล้มมันลงเลยเว้ยไอตัวดรักทิโอเนี่ย deck นี้เน้นโชคอย่างเดียว ไม่เก่งสุดก็กากสุดนะครับ ผมให้ไปอยู่ที่ tier 2เพราะว่ามีโอกาสดีมากกว่าแย่ถ้าคุณเชื่อมั่นใน deck deck ถัดมานะครับเสถียรกว่า deck ที่แล้ว แล้วก็เท่ด้วย นั่นก็คือ deck ของ Charizard EX นะครับ หรือว่า Lizardon Lizardon เนี่ยเป็นร่าง 3 ที่พัฒนามาจากไอ้เจ้ากิ้งก่าตัวเล็กนะครับ 2 ตัว แล้วก็กลายมาเป็นร่างนี้ที่ 3G นะครับ Lizardon ตี 60 ที่ 4 Energy นะครับ มีความสามารถที่จะตีได้แรงที่สุดในเกมนั่นก็คือ 200 damage แต่เมื่อตีปุ๊บ เราจะต้องเสีย Energy ไป 2G มันก็เลยทำให้เราจะต้องเพิ่มจี้มากๆ สิ่งที่เราต้องมีนั่นก็คือ Moltres ครับ นกไฟตัวนี้ ที่จะสามารถปั้นจี้ให้กับเพื่อนๆได้ด้วยความสามารถ Inferno Dance นะครับ โยนเหรียญ3 ครั้ง ถ้าออกหัวก็จะได้ 1 Energy นะครับ ตามจำนวนเหรียญออกหัวที่ทอยได้ แล้วก็มีมอนเสริมอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นมอนที่ช่วยยื้อต้นเกมนะ เป็น Heatmor นะครับ เลือด 80 โจมตี 30 ไม่มีอะไรต้องพูดเยอะ เทรนเนอร์ใส่แบบทั่วๆไปก็เก่งมากแล้วนะครับ deck นี้ขอแค่คุณมีมือเปิดเป็นนกไฟลงไปก่อน แล้ว bench ของคุณมีเป็นลิซาดอนนะครับ แค่นี้คุณก็เทพแล้วง่ายๆ ความเก่งของมันเลยอยู่ที่ tier 2ครับ ถัดมาเป็น deck แอคโรเบนครับ คือ deck นี้ก็เป็น deck ธาตุไฟอีก deck หนึ่งที่ผมภูมิใจเสนอมาก แล้วก็เหมาะกับมือใหม่สุดๆ ด้วยความที่ว่ามันไม่มีการ์ด EX เลยสักใบ แล้วก็ไม่มีโปเกมอนร่าง 3 เลยสักตัวนะครับทำให้ถ้าเกิดว่าคุณจะไป craft deck นี้มาเล่นเนี่ย มันใช้โปเกพอยต์ไม่เท่าไหร่ มือใหม่สามารถทำได้ทุกคนแล้วก็เก่งมากๆ engine หลักๆนะครับจะใช้โปเกมอนที่มีความสามารถเล่นคู่กับเทรนเนอร์เบนนะครับ คือการ์ด Trainer Brain เนี่ยมันจะเพิ่มพลังโจมตี 30 ให้กับโปเกมอนติดชื่อ Ninetales Rapidash หรือว่า Magma แต่ตัว Magma เนี่ยมันไม่เก่งก็เลยไม่ได้ใส่มานะครับ เลือกเป็น Ninetales กับ Rapidash แทน อีกตัวหนึ่งที่เก่งต้นเกมที่ใส่มาเหมือนกันนั่นก็คือ Farfetch'd นะครับตี 40 ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเนาะ มอนหลักๆพระเอกของเราเนี่ยผมเจาะจงไปที่ตัวของ Ninetales ละกัน เพราะว่ามันเป็น 2G ที่ตีได้ถึง 90 คือช่วงแรกๆเนี่ยเราจะเน้นเล่นแบบง่ายๆเลยครับ ตีตีตีเข้าไปเรื่อยๆ เขาเอาตัวใหญ่มาแล้วเอา Ninetales ลงไปตี ถึงแม้ Ninetales เนี่ยมันจะมี drawback นิดหน่อยตรงที่ตีแล้วมันจะต้องเสียจี้ของตัวเองเป็น1จี้แต่ว่า deck เนี่ยไม่มีโปเกมอนตัวไหนเลยที่ใช้เกิน2จี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เติมจี้ให้กับ Ninetales เรื่อยๆ ลงไปตีเขาทีละ 90 ได้ แล้วเราสามารถที่จะใช้ Brain นะครับ เพิ่มแค่กลายเป็น 120 คือโปเกมอน EX อ่ะมันจะโดนฆ่าก่อนที่มันจะติด Energy มาฆ่า Ninetales เราด้วยนะซะส่วนใหญ่นะครับ หลังจากที่ผมลองเล่นมา แล้วก็ deck นี้นะครับ เหมาะในการฟาร์ม PVE กับบอทมากๆนะครับ เพราะว่าชนะได้ไว แล้วก็ชนะได้แทบจะทุก deck เลย ความเก่งเนี่ยผมให้เป็น tier 2 เลยครับ มาถึง deck tier 1นะครับ deck แรกนั่นก็คือ deck ของ Mewtwo EX คู่กับ Gardevoir นะครับ 2 ตัวนี้จะต้องเล่นคู่กันเสมอ หรือจะลองไปเล่นแยกดูก็ได้นะครับ แต่จะไม่เก่งเท่า คือ Mewtwo EX เนี่ยมันมี stat ที่ค่อนข้างดีนะครับ HP 150 มีท่าโจมตี 2G 50 damage แล้วก็มีท่าใหญ่ 4G นะครับ 150 damage แต่จะต้องเสีย G 2G นะครับ ทุกครั้งที่เราใช้ท่าใหญ่ไป เพราะฉะนั้นนะครับ การที่จะปั้น Mewtwo ให้ได้เก่งๆเนี่ย ให้ได้โจมตีด้วยท่าใหญ่บ่อยๆเนี่ย จะต้องใช้ตัวของ Gardevoir นะครับ ซึ่งเป็นร่าง 3 ที่พัฒนามา ความสามารถพิเศษของ Gardevoir นะครับ สามารถที่จะใช้ Psy Shadow เติมจี้ให้กับโปเกมอนเผ่าพลังจิตของเราได้ 1 จี้ทุกๆ turn เป็นอะไรที่โกงมากๆ แต่มันก็เหมาะสมกับการเป็นร่าง 3 เราก็แค่เติมจี้ให้กับ Mewtwo นะครับไปเรื่อยๆ Mewtwo ตีท่า 2 นะครับฆ่ามอนกิกกี้อีกฝ่าย พออีกฝ่ายเอามอนตัวใหญ่ลงมา ปั้น Mewtwo ให้เป็น 4G แล้วก็ปิดเกมด้วย Psy Drive ครับ แค่นั้น deck นี้ง่ายๆ ไม่มีอะไรมากเทรนเนอร์ใส่แบบทั่วๆไปเน้น damage นิดหน่อยนะครับ ใส่ Giovanni มา 2 ใบนะ เพราะว่าโปเกมอนเกมเนี้ย base HP มัน 60 ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นท่าของ Mewtwo 50 เนี่ยบวกกับอีก 10 damage มันก็สามารถปิด kill โปเกมอนร่างแรกทั่วๆไปได้แทบจะทุกตัวในเกมนะครับ ก็เลยใส่ Giovanni มาเลย 2 ใบ ความเก่ง tier 1อยู่แล้วครับ เก่งโคตรๆเจอทุกวัน ถัดมา deck tier 1อีก deck หนึ่งนะครับ ที่จะไม่แนะนำไม่ได้นะครับ คือเก่งมากๆเหมือนกัน มันจะลักษณะคล้ายๆกับอีก deck หนึ่งที่ผมจะแนะนำใน deck ข้างหน้านะครับ deck นี้คือ deck Starmie EX คู่กับ Articuno EX ครับ ใช้แค่นี้พอทั้ง 2 ตัวนี้เป็นโปเกมอนน้ำที่เก่งที่สุด แล้วด้วยที่ว่ามันเป็นธาตุน้ำนะครับ การเล่นของมันหลักๆ ก็คือเล่นกับคู่กับ Misty นะ ไม่มีอะไรมากใช้ Misty ในการปั้นจี้ให้กับ Articuno หรือว่า Starmie นะครับ ถ้าโชคดีได้สักจี้2จี้เนี่ยผมว่าเกมก็ไหลมาทางเราแล้ว เพราะว่า ทั้งอาติคุโนทั้งสตาร์มี่นะครับตีแรงทั้งคู่ยิ่งสตาร์มี่เนี่ยตี 90 ใช้แค่ 2G ไม่มี Retreat Cost นะครับอาติคุโนตี 80 โดนข้างหลังอีก 10 10 10 แจกจ่าย damage กันไป ส่วนเทรนเนอร์ก็ใส่มาแบบทั่วๆไปนะครับ ความเก่งจึงเอาไปเลยที่ tier 1ครับ มาที่ deck สุดท้ายนะครับ deck ที่เก่งที่สุดในเกมตอนนี้ คือหลายๆคนอาจจะไม่เชื่อนะครับ คือ deck นี้มันเก่งที่สุดจริงๆ ลองไปเล่นดูแล้วคุณจะรู้ว่ามันไม่มี deck ไหนที่จะดิบเถื่อนไปกว่านี้ละ ยิ่งถ้าได้เปิดหลังในการันตีชนะแบบแทบจะ 99.99% นะครับ นั่นก็คือ deck ของ Pikachu EX นะครับนำทัพมาด้วย Pikachu EX 2 ตัว คุณต้องมี 2 ตัวเท่านั้นนะครับ Pikachu ความสามารถพิเศษคือใช้ 2G ตีแรงตามจำนวนโปเกมอนที่อยู่ใน bench เราที่เป็นธาตุสายฟ้า นั่นแปลว่า 3 ตัวนะครับเท่ากับ 90 damage แล้วมันเป็นร่างแรกนะครับทำให้ตีได้เลยที่ 90 damage ตั้งแต่ต้นเกม มอนอื่นๆที่ใส่มาเสริมใน deck นี้ครับ พยายามที่จะใส่มอนที่เป็นโปเกมอนสายฟ้าร่างแรกมาให้ได้เยอะๆนะครับ ที่เก่งๆก็จะมี Electabuzz นะ ตัวนี้ตีได้ 40-80 นะครับ ค่อนข้างแรงมาก ถัดมาเป็น Zapdos นะครับ ก็เป็นโปเกมอนเทพที่เก่งนะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยตัวนี้ใส่มาเพื่อที่จะล้มโปเกมอนใหญ่ๆของฝ่ายตรงข้ามนะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติเกมยื้อ late ไปปิกาจูเราตี 90 ไม่พอแซบดอสนะครับตีได้ถึง 100 150 หรือว่า 200 ถ้าโชคร้ายก็คือ 0 แล้วก็มีโปเกมอนที่เป็นโปเกมอนตีแรงอีกตัวหนึ่งแล้วกันที่ผมอยากแนะนำนั่นก็คือ Heliolisk นะครับเป็นโปเกมอนธาตุสายฟ้าตีได้ถึง 80 damage นะ เก่งโคตรๆอีกตัวหนึ่งเทรนเนอร์ก็ใส่มาแบบทั่วๆไปเลยนะครับ แล้วก็ deck นี้จริงๆไม่แพงมากนะ เปิดโฟกัสไปที่แพ็คของปิกาจูนะครับ แป๊บเดียวก็ได้ครบละทำให้เป็น deck ที่ครบเครื่องถูกดีเก่ง สู้ได้ทุก deck ผมจึงอยากเรียก deck นี้ว่า deck tier 0ส่วน deck ไหนที่ผมไม่ได้พูดนะครับ ก็อาจจะขอ mention ไว้นิดนึงว่ามันก็คือถ้ามันขึ้นการ์ดดีๆ มันก็สามารถสู้พวก deck meta ได้หมดแหละ ไม่ว่าจะเป็น deck ของแก๊ง Rocket นะครับ deck ไอตัวควันกับไอตัวงูเนี่ย หรือว่าจะเป็นนิโดรันนิโดควีนนะครับ deck นี้ก็เก่งเหมือนกัน ถ้าเกิดว่ามันสามารถที่จะ EVO คู่สามีภรรยาคู่นี้ได้แบบไวๆ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครจะอยากเล่น deck ไหนเนี่ยก็ฟรีสไตล์ได้เลยนะ ตามสไตล์ของตัวเองได้เลย แล้วผมขอแนะนำนิดนึงแล้วกันเผื่อใครอยากจะทราบว่าการ์ดใบไหนเนี่ยครับอยู่ในแพ็คอะไรนะ จริงๆมันสามารถดูในเกมได้เหมือนกัน แต่ถ้าอยากดูง่ายๆนะครับ ผมแนะนำเป็นเว็บไซต์นี้แล้วกันของ c e r e b i นะ สามารถกดฟิลเตอร์การ์ดดูได้เลยว่าการ์ดใบไหนที่ผมแนะนำไปในคลิปเนี่ยพิมพ์ชื่อลงไปมันอยู่ในแพ็คไหน ใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ tier list นะครับ เห็นแย้งหรือว่าอะไรยังไงแสดงความคิดเห็นได้เต็มที่เลยนะครับ แต่อย่าด่าก็พอ บ๊ายบายครับ